เนี่ย
อ๋อน้ำพริกน้ำพริก
อะไร
ปลาร้าทอด เคยกินไหม
ของใคร
กินซื้อมาแล้วแม่ทอดซื้อมาสองตัวทอดตัวเดียว ปลาร้าใครเคยกินไหม พูดกับใครเนี่ยพูดกับกล้องหรือพูดกับพี่
โอเคต้องเหมือนไรต้อง
ปลาร้าทอด
ชิมเลย
อร่อยอ่ะปลาร้าทอด
เดี๋ยวจะ
มันเจ้านี้อร่อยเคยซื้อมากินแล้วทีนึงก็เลยซื้อมาอีก อร่อยไหม ใช้ได้นะ มันไม่ เนื้อแบบยังแน่นอยู่ไม่แบบไม่เละ
ชิม
อร่อยนะแม่ปลาร้าทอดอ่ะ
อร่อย
อืม
งานก็เลย
เนาะ ครั้งที่แล้วก็ซื้อร้านนี่แหละตอนที่ไปตลาดแล้วก็เลยซื้อ
เออ
อืม
ซื้อประจำมันถือรถ
อืมจะรู้อยู่ว่าอ๋อร้านนี้อร่อยเคยเลยลองซื้อมา ครั้งครั้งแรกซื้อตัวเดียวหรือเท่าไหร่เนี่ย อืม แม่
กินปลาร้าทอดไหม
แจงกินปลาร้าทอดไหมหรอ รู้จักปลาร้าทอดไหม <laughs> ปลาร้าทอดรู้จักไหมหรอ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก <laughs> ไม่รู้จัก <laughs>